เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมอันนี้ก่อนนะฮะ ส้มตำ อือหือกับข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียว อืม สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับผม มาครับวันนี้ผมจะพามา ทุ่งนา สวนฮะทุ่งสวนฮะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นถนนใหญ่ไปฝั่งโน้น นู่นฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ จะพามากินอาหารนอกบ้านนะครับผม พอดีกินแต่ในบ้านบ่อยแล้ว มาดูกันนะครับ นี่บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับริมน้ำ ริมเขื่อน นี่เมนูฮะ กดยัง
อืม
พร้อมนะวันนี้พามากินอาหารนะครับกินข้าวนอกบ้านครับ กินที่สวนครับ ด้านหลังก็จะมีบ่อนะ บ่อธรรมชาติปลาก็จะมีนะครับเดี๋ยวเตรียมเบ็ดมาด้วยแล้วเดี๋ยวจะลงเบ็ด หาปลาตัวใหญ่ๆกินนะครับผม สุดยอดครับ สุดยอดจริง เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมอันนี้ก่อนนะฮะ ส้มตำ อือหือกับข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียว อืม อ่ะพร้อม
ฟังมา
นี่ฮะวันนี้มาตกปลา ปลาเยอะมาก ตัวนี้ อุ้ยเต็ม ตกปลา
มามาถ่าย
อุ้ยเก็บมะม่วงโอ้ยสวนมะม่วงโอ้ยตก นี่นะครับ มีสวนมะม่วงครับผม อือหือดูฮะ
บาบา ช้าง ลูกเบลเลอร์เลย
มีกระชังมะม่วงอย่างดีฮะโอ้โห
เบลเลอร์เลย
สวยสวยสวย มีทั้งเพลงฟังด้วยนะ
อืม
โอ้ สุดยอด
ฟังหนักนะลูก
เอา ถ่ายครับ
อืม
แน่นอนโอ้ยเหยียบรองเท้า มันจะหักที่ตักปลา เอาเก็บหมดเลยเหรอ่ะ
เออไว้ทำไมอ่ะ
มันโตแล้วเนาะ
ไม่รู้จะได้มาวันไหนอีก
เยอะไหมฮะ
ลวก
เยอะเยอะไหมมะม่วง มะม่วงที่สวน
หมดยัง
ดูดีดิ
หมดละ เดี๋ยวข้างบนยังไม่โต
หมดแล้วนะครับผม อันนี้มาเก็บมะม่วงที่นครนายกนะฮะ นี่ก็ได้ไปประมาณ หลายโลนะครับ
ความภาคภูมิใจครับ
รับรองว่าภูมิใจนะครับปลูกมาไม่กี่ปีเองครับผม ยังไม่ยังไม่ถึงปีแล้ว
อันนู้นกำลังดอกครับ
ดูดูต้นโน้นนะดูต้นโน้นนะโอ้โหดอกเต็มแล้ว
เดินไป เดินไปให้
เชิญนะครับตากล้องเชิญ ดอกเต็มแล้วฝั่งนั้น นี่นะเห็นไหม ดอกจะเยอะมากเลย แล้วต่อไปก็จะมีลูกย้อยลงมานะครับเพราะว่าอันนี้ก็เก็บไปกินแล้วในชุดหนึ่งตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นลูกสาวไม่ได้มาด้วย มาผมกับแฟนฮะนี่ฮะ นี่ที่เคยเก็บไป นี่ก็จะเยอะมากฝั่งนู้นก็รอมันโตครับรอออกดอก กล้วยนี่ก็ได้กินไปแล้วนะฮะกล้วย กล้วยก็ได้กินไปแล้ว ตอนนี้ ไม่กล้าปลูกทุเรียนครับ ปลูกแค่ต้นข้าวไว้แค่นั้นพอต้นข้าวดูฮะบรรยากาศ ชิวๆเลยครับผม ดูด้านหลังก็ได้นะครับตากล้องด้านหลังด้านหลังเลยฮะ มีเพลงฟังด้วยครับ ที่นี่สบายๆเลย